วันวาเลนไทน์ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ เรียนไว้เลย โอเค คำแรกนะคะ เราใช้คำว่า My heart calls out for you. My heart calls out for you. หัวใจของฉันเรียกร้องหาคุณ You are the best thing that has ever happened to me. You are the best thing that has ever happened to me. คุณคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตของฉัน โอ้หวานไหม <laughs> นะคะ ข้อ 2 พูดเองเขินเอง <laughs> และข้อ 3 นะคะคำว่า I'm yours. I'm yours. ฉันเป็นของคุณ และคำที่ 4 ค่ะ I'd do anything for your smile. I'd do anything for your smile. ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อรอยยิ้มของคุณ ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อได้เห็นรอยยิ้มของคุณนะคะ โอ้ พูดไปก็เขินไป <laughs> แล้วก็อันที่ 5 นะคะ ก็คือ I like the way you make me feel even when you're not around. I like the way you make me feel even when you're not around นะคะ ฉันชอบสิ่งที่คุณทำให้ฉันรู้สึก ฉันชอบสิ่งที่คุณทำให้ฉันรู้สึก รู้สึกดี รู้สึกรัก ถึงแม้ว่าคุณไม่อยู่ ฉันก็ยังคิดถึง 5 คำนี้ลองเอาไปใช้แทนคำว่า I love you นะคะ บอกได้เลยว่าจะหวานเยิ้มหยดย้อยแน่นอนสำหรับวาเลนไทน์นี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันนะ ไม่ใช่เฉพาะวันวาเลนไทน์แล้วก็ให้ความรักกับผู้อื่น